สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรดาจำปาสา กำลังศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาการศึกษาพิเศษ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ จากต้นกล้าเล็กๆในรายวิชา ห้าเก้าหนึ่ง พัฒนาจนเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในรายวิชา ห้าเก้าสอง สำหรับการเรียนรู้ในรายวิชา ห้าเก้าหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนการเรียนรู้เป็นต้นกล้าเล็กๆที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ จนเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็งแรง เส้นทางในการเรียนรู้สู่การเป็นครูนักวิจัยที่ดีสำหรับดิฉันยังคงใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่เพื่อนำมาปรับใช้ในการเรียนรู้วิจัยและนำไปสู่เป้าหมายความสำเร็จ ต้นไม้แห่งคุณค่าพัฒนาครูนักวิจัยที่ดีเป็นที่รู้ดีว่าแค่เพียงความรู้คงไม่พอที่จะนำไปสู่การทำวิจัยได้อย่างสมบูรณ์ ในรายวิชา ห้าเก้าสอง ได้รับการขัดเกลาจากท่านอาจารย์จนพัฒนาตนเองเป็นต้นไม้ใหญ่ในวันนี้ ที่ผลิดอกออกผลแต่กิ่งก้านสาขาพร้อมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับบุคคลอื่นโดยเฉพาะนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษต่อไป ดิฉันเชื่อว่าการทำวิจัยให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถและความตั้งใจของดิฉัน อย่ามองแค่เปลือกอย่าเลือกกินใบแต่จงมองถึงแก่นข้างในและสัมผัสถึงเมล็ดพันธุ์เช่นเดียวกันกับการช่วยเหลือเด็กแต่ละคนเราต้องรู้จักและเข้าใจเด็กอย่างลึกซึ้งและปฏิบัติกับเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกันหากเราเข้าใจธรรมชาติของเด็กเราก็จะสามารถให้การช่วยเหลือได้อย่างเหมาะสม หลายคนอาจมองว่าพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกมานั้นเป็นพฤติกรรมที่เป็นปัญหา สำหรับดิฉันแล้วหากมองอย่างครูนักวิจัยที่ดี ปัญหาที่เกิดขึ้นคือปัญหาของครูไม่ใช่ปัญหาของเด็กเพราะพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกมานั้นเป็นธรรมชาติที่เกิดจากข้อจำกัดหรือความพิการของเด็กเองแต่ครูไม่สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้จึงจำเป็นจะต้องศึกษาค้นคว้าแนวทางการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ และมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราเรียกว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการนั่นเองค่ะ สำหรับรายวิชานี้คือความภาคภูมิใจของดิฉันเป็นอย่างมาก ที่ได้เริ่มต้นฝึกฝนปฏิบัติ เขียนโครงการวิจัยของตนเองเป็นเรื่องแรก ในการให้การช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์ รวมทั้งได้นำองค์ความรู้ที่ได้ศึกษาจากรายวิชาต่างๆ มาประยุกต์ใช้ จนบรรลุเป้าหมาย และเกิดผลสำเร็จนั่นเองค่ะ ผลการเรียนรู้ในรายวิชา ห้าเก้าสอง การวิจัยในชั้นเรียนการศึกษาพิเศษ ได้ปรากฏหลักฐานการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ผ่านอนุทินการเรียนรู้ทั้งหมด สิบห้า สัปดาห์ และการนำเสนอในรูปแบบของ e-portfolio ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ